เป็นพระภาวนาไม่เป็นเสียเปรียบโยมภาวนาไม่ได้หรือไม่ได้ทำคุณงามความดีทางพระศาสนากระทั่งเรียนก็ไม่เรียนนะ เรียกว่าปริยัติก็ไม่เอาปฏิบัติก็ไม่เอาอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย เป็นหนี้ เป็นโยมดีกว่า เป็นโยมยังทำมาหากินของตัวเองไม่เป็นหนี้นะถ้าเป็นหนี้ก็เป็นหนี้แบงค์ นะพระเป็นหนี้กรรมทุกวันไปบิณฑบาต ไม่ได้ภาวนาเนี่ยเอาจิตที่มีกิเลสไปรับบิณฑบาตเนี่ย เอาบาปมาใส่ตัวเองถ้าภาวนาไปตื่นเช้ามานั่งสมาธิเดินจงกรมอะไร ถึงเวลาก็เดินจงกรมไปบิณฑบาต ทุกก้าวที่เดินไปเนี่ยเจริญสติเจริญปัญญาไปเรื่อยๆโยมเขามาทำบุญมันเขาทำบุญกับคนดีมีศีลมีธรรมเขาได้บุญเยอะมีองค์หนึ่งท่านบอกท่านเป็นหนี้อยู่7 วัน คือพระมหากัสสปะคือพอครบ7 วันเนี่ยท่านบรรลุพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยท่านไม่เป็นหนี้ใครอีกแล้วใครเอา ข้าวมาถวายให้ท่านฉันนะ เป็นบุญของเขาเป็นพระไม่ได้เป็นง่ายเป็นพระพร้อมจะตกนรกแค่เรื่องเซ็กส์นะก็แย่แล้วสติขาดราคะก็มาแรงอีกแล้วนะ ต่อสู้กันเหน็ดเหนื่อยมากเลยพระที่พ่ายแพ้ เห็นแล้วสงสาร แต่ว่าเลี้ยงไว้ในวงการไม่ได้นะเพราะพระพุทธเจ้าไม่อนุญาต